ตำนานกระสือกระหัง คู่ผีโบราณแห่งสยาม ตอนที่1รากเหง้าแห่งตำนานจากประวัติศาสตร์สู่กฎหมาย เมื่อพูดถึงผีไทยที่มีชื่อเสียงที่สุด หลายคนคงนึกถึงผีกระสือและผีกระหัง ผีคู่บุญที่เป็นตำนานมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่คงไม่หลายคนที่รู้ว่า ผีทั้งสองตัวนี้เป็นผีตัวแรกๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในกฎหมายของไทยอย่างเป็นทางการ ในสมัยก่อน คนไทยมีความเชื่อเรื่องผีมากมาย แต่ความเชื่อเรื่องผีกระสือและผีกระหัง ถือว่าแพร่หลายและมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันมากที่สุด จนกระทั่งต้องมีการบันทึกไว้ในกฎหมายอย่างเป็นทางการ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับผีกระสือ พบในกฎหมายตราสามดวง ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายฉบับแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1ทรงรวบรวมและปรับปรุงจากกฎหมายเก่าที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยากฎหมายตราสามดวงนี้ถูกเขียนขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2348 โดยได้รับการประทับตราสามดวง คือตราพระราชสีห์ตราพระคัชสีห์และตราบัวแก้ว เป็นเครื่องหมายรับรองความเป็นทางการ ในกฎหมายตราสามดวง ส่วนที่เรียกว่า พระอัยการลักษณะรับฟ้อง ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการรับฟ้องคดี มีข้อความที่น่าสนใจมาก คือการกำหนดให้ยกฟ้องหากพบว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผี ข้อความในกฎหมายระบุว่า ถ้าเป็นสัตว์ว่าเป็นกระสือกระหางจะกละจริงไซแปลความได้ว่า หากเป็นความจริงที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นผีกระสือ ผีกระหัง หรือผีจักละ ให้ยกฟ้องคดีนั้น การที่กฎหมายบันทึกเรื่องผีไว้ แสดงให้เห็นว่าในสมัยนั้น ความเชื่อเรื่องผีไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนอย่างมาก จนกระทั่งต้องนำมาบัญญัติไว้ในกฎหมาย สาเหตุที่กฎหมายให้ยกฟ้องคดีผีนั้น น่าจะมาจากความเข้าใจว่า หากคนคนหนึ่งเป็นผีจริง การลงโทษด้วยวิธีของมนุษย์ก็คงไม่มีผล และอาจจะต้องใช้วิธีการพิเศษในการจัดการ นอกจากนั้นการที่มีคนถูกกล่าวหาว่าเป็นผี อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดจากความเข้าใจผิด ความอิจฉาริษยา หรือการต้องการทำร้ายชื่อเสียงของคนอื่น การให้ยกฟ้องจึงอาจเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ข้อหาเรื่องผีในการกลั่นแกล้งกัน ความเชื่อเรื่องผีกระสือและกระหังไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่1เพียงอย่างเดียว แต่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว เพียงแต่ในสมัยอยุธยายังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นระบบ การที่กฎหมายตราสามดวงบันทึกเรื่องผีไว้ จึงเป็นการรวบรวมความเชื่อและประเพณีที่มีมาแต่เดิม แล้วนำมาจัดระเบียบให้เป็นระบบเดียวกัน เพื่อใช้ในการปกครองประเทศ นอกจากผีกระสือและกระหังแล้ว ในกฎหมายตราสามดวง ยังมีการกล่าวถึงผีอื่นๆ เช่น ผีจักละ ผีฉบับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องผีมีหลากหลายประเภท และแพร่หลายในสังคมไทยโบราณ ผีฉมับที่กล่าวถึงในกฎหมาย หมายถึงผีผู้หญิงที่ตายในป่าและสิงอยู่ในบริเวณที่ตาย ส่วนผีจักละเป็นผีที่มีรูปเป็นแมวในป่า ซึ่งหมอผีเลี้ยงไว้เพื่อทำร้ายศัตรู นอกจากนั้นการที่กฎหมายไทยโบราณยอมรับและบันทึกเรื่องผีไว้ สะท้อนลักษณะของสังคมไทยที่มีความเชื่อทางศาสนาและไสยศาสตร์ผสมผสานกัน ไม่ได้แยกออกจากกันอย่างชัดเจนเหมือนในสังคมสมัยใหม่ ความเชื่อเรื่องผีในสังคมไทยโบราณทำหน้าที่เป็นกำหนดควบคุมทางสังคมด้วย เพราะการถูกกล่าวหาว่าเป็นผี จะทำให้คนคนนั้นถูกชุมชนรังเกียจและอาจต้องออกจากหมู่บ้าน ในทางกลับกัน การเป็นหมอผีหรือผู้ที่มีความรู้เรื่องผี กลับจะได้รับความเคารพและมีบทบาทสำคัญในชุมชน เพราะเป็นผู้ที่สามารถช่วยแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผีได้ กฎหมายตราสามดวงใช้บังคับมาเป็นเวลานานถึง 103 ปี ตั้งแต่รัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 5 ก่อนที่จะถูกยกเลิกเมื่อมีการปฏิรูปกฎหมายให้เป็นแบบสากล การที่ผีกระสือและกระหังถูกบันทึกในกฎหมายตลอดระยะเวลายาวนานเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องผีทั้งสองมีรากฐานที่แข็งแกร่งในสังคมไทย และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยอย่างต่อเนื่อง พวกท่านคิดว่าการนำเรื่องผีมาบันทึกในกฎหมาย แสดงให้เห็นถึงอะไรเกี่ยวกับสังคมไทยในสมัยนั้น มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์เลย ปัจจุบันแม้ว่ากฎหมายตราสามดวงไม่ใช้แล้ว แต่ความเชื่อเรื่องผีกระสือและกระหังยังคงอยู่ในสังคมไทย และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญ การศึกษาเรื่องผีในกฎหมายตราสามดวงทำให้เราเข้าใจได้ว่า ความเชื่อโบราณของคนไทยไม่ได้เป็นเรื่องเล่าหรือนิทานเท่านั้น แต่เป็นส่วนสำคัญของระบบความเชื่อที่มีอิทธิพลต่อการจัดระเบียบสังคม และการดำเนินชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ตอนที่ 2 ลักษณะและธรรมชาติของกระสือกระหัง หลังจากที่เราได้รู้ประวัติความเป็นมาของผีกระสือและกระหังแล้ว วันนี้เรามาทำความรู้จักกับลักษณะและนิสัยของผีคู่บุญแห่งสยามกันให้ชัดเจน ผีกระสือตามความเชื่อของคนไทยโบราณ เป็นผีผู้หญิงที่มีลักษณะพิเศษคือ สามารถถอดหัวออกจากลำตัวได้ เมื่อถอดหัวแล้ว เครื่องในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ปอด ตับ ไต ไส้พุง จะลอยตามหัวได้ด้วย ส่วนร่างกายจะอยู่ที่เดิม ลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนของกระสือคือ จะมีแสงสีแดงๆ หรือเขียวๆ ลอยเป็นดวง คล้ายกับดวงไฟ แต่ไม่สว่างจ้า เป็นแสงแวมๆ นุ่มนวล หากมองให้ดีจะเห็นใบหน้าของผู้หญิงอยู่ในดวงแสงนั้น และเครื่องในจะห้อยลงมาข้างล่าง ผีกระสือมีนิสัยชอบกินของโสโครก ของเน่าเหม็น โดยเฉพาะอุจจาระของคนและสัตว์ นอกจากนั้นยังชอบกินสิ่งสดคาว เช่น เลือด เนื้อดิบ และเครื่องในของสัตว์ต่างๆ มักจะออกหากินในเวลากลางคืน เมื่อคนหลับลึกแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของกระสือคือ หากมีหญิงที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆ กลิ่นเลือดสดคาวจะดึงดูดให้กระสือมาหา แล้วกินเครื่องในของหญิงคลอดหรือทารกแรกเกิด ซึ่งจะทำให้ทั้งแม่และลูกเสียชีวิต ด้วยเหตุนี้ สมัยก่อนเมื่อมีผู้หญิงคลอดลูก ชาวบ้านจึงมักจะเอาหนามพุทราไปปักไว้ใต้ถุนบ้าน โดยเฉพาะบริเวณที่มีห้องน้ำหรือที่ถ่ายของเสีย เพื่อป้องกันไม่ให้กระสือเข้ามา เพราะเชื่อว่ากระสือกลัวหนามจะเกี่ยวไส้ นอกจากนั้นหากกระสือกินอุจจาระแล้วเห็นผ้าที่ตากขังคืนไว้ มันจะเอาผ้านั้นมาเช็ดปาก ทำให้เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าของผ้าจะเห็นรอยเปื้อนเป็นดวงดวงบนผ้า หากเอาผ้าที่เปื้อนนั้นไปต้ม กระสือจะรู้สึกปวดร้อนปาก แล้วต้องมาขอร้องไม่ให้ต้มอีกสำหรับผีกระหังเป็นผีเพศชายที่เป็นคู่บุญกับกระสือ ลักษณะภายนอกจะเหมือนผู้ชายทั่วไป แต่มีความแข็งแรงมหาศาล สิ่งที่พิเศษของกระหังคือ มีปีกที่ทำจากกระด้งฝัดข้าว และใช้สากตำข้าวเป็นพาหนะในการบิน การที่กระหังมีปีกเป็นกระด้งและใช้สากตำข้าว แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมการเกษตรของไทยโบราณ ที่ข้าวเป็นอาหารหลัก และมีอุปกรณ์การเกษตรเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ผีกระหังมีนิสัยรักสงบ ไม่ชอบทำร้ายคนเหมือนกระสือ ส่วนใหญ่จะออกหากินของโสโครกในเวลากลางคืนเช่นเดียวกัน แต่ไม่มีความดุร้ายเท่ากระสือ จึงทำให้คนกลัวกระหังน้อยกว่า สิ่งที่น่าสนใจคือ กระหังเป็นผีที่พบเฉพาะในภาคกลางของไทยเท่านั้น ไม่พบในประเทศอื่นทำให้เป็นผีที่แสดงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน ในภาคเหนือและภาคอีสาน ผีที่มีลักษณะคล้ายจับกระสือจะถูกเรียกว่า ผีโพง หรือผีโพง ซึ่งมีรายละเอียดแตกต่างจากกระสือเล็กน้อย แต่จัดอยู่ในผีประเภทเดียวกัน ความแตกต่างที่สำคัญคือ กระสือจะเป็นผีผู้หญิงเท่านั้น ส่วนโพงไม่ได้ระบุเพศไว้ชัดเจน การเกิดเป็นกระสือและกระหังตามความเชื่อโบราณมีหลายสาเหตุ สาเหตุแรกคือการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ถ้าใครมีญาติเป็นกระสือหรือกระหัง ลูกหลานอาจจะได้รับการถ่ายทอดไป สาเหตุที่2คือการเรียนไสยศาสตร์ผิดวิธี หรือใช้วิชาไปในทางที่ผิด เมื่อควบคุมไม่ได้ วิชาจะกลับมาทำร้ายตัวเองทำให้กลายเป็นผี สาเหตุที่ 3 คือการตายด้วยความคับข้องใจ หรือมีเรื่องที่ยังไม่จบสิ้น วิญญาณจึงไม่ยอมไปไหน กลายเป็นผีขางอยู่ ทั้งกระสือและกระหังจะออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน เมื่อใกล้รุ่งสางจะต้องรีบกลับเข้าร่าง เพราะกลัวแสงแดด หากไม่ทันกลับก่อนไก่ขัน ผีจะตายหายไป การป้องกันตัวจากกระสือและกระหังมีหลายวิธี นอกจากการใช้หนามพุทราแล้ว ยังมีการจุดไฟส่อง เพราะผีทั้งสองกลัวแสงสว่าง การใส่เครื่องรางของศักดิ์สิทธิ์ การอ่านคาถา หรือการมีสิ่งของที่คมไว้ใต้ตัว พวกท่านเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับการพบเห็นผีกระสือหรือกระหังในพื้นที่ของท่านบ้างไหม อยากฟังประสบการณ์หรือเรื่องเล่าจากคนในครอบครัวในคอมเมนต์ นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ พยายามอธิบายปรากฏการณ์กระสือด้วยวิทยาศาสตร์ บางคนเชื่อว่าดวงไฟที่เห็นอาจเป็นก๊าซมีเทนที่เกิดจากการเน่าเปื่อย แต่การศึกษาพบว่าก๊าซมีเทนในธรรมชาติไม่มีปริมาณมากพอที่จะเกิดการลุกไหม้ จากมุมมองทางกายวิภาคศาสตร์ การที่หัวถอดออกจากร่างกายแล้วยังมีชีวิตอยู่ได้นั้น เป็นไปไม่ได้ เพราะเมื่อขาดการไหลเวียนของเลือดจากหัวใจ อวัยวะต่างๆ จะตายในไม่กี่นาที แต่สำหรับผู้ที่เชื่อ ปรากฏการณ์กระสือและกระหัง เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ และยังคงมีผู้พบเห็นอยู่เป็นระยะระยะ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทของภาคกลาง
ตอนที่ 3 พิธีกรรมและความเชื่อ การป้องกันและไล่ผี หลังจากที่เราได้รู้จักลักษณะของกระสือและกระหังแล้ว วันนี้เรามาดูว่าบรรพบุรุษของเรามีภูมิปัญญาอะไรบ้าง ในการป้องกันและรับมือกับผีทั้งสองตัวนี้ การป้องกันกระสือในสมัยโบราณ เริ่มต้นจากการเตรียมบ้านเรือน คนสมัยก่อนจะเอาหนามพุทราไปสุมไว้ใต้ถุนบ้าน โดยเฉพาะบริเวณใต้ห้องนอนของหญิงตั้งครรภ์หรือห้องที่เก็บเสื้อผ้า เพราะเชื่อว่าหนามจะเกี่ยวไส้ของกระสือทำให้มันไม่กล้าเข้ามาใกล้ นอกจากหนามพุทราแล้วยังมีการใช้หนามมะขามป้อม หนามไผ่ หรือสิ่งของที่มีคม ใส่ไว้ในจุดต่างๆของบ้าน เช่น ใส่มีดไว้ใต้หมอน วางกรรไกรไว้หน้าต่าง หรือแขวนลูกศรไว้ที่ประตู
การป้องกันตัวด้วยเครื่องรางก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นิยม คนสมัยก่อนจะใส่ผ้ายัน พกพระเครื่อง หรือสร้อยคอที่มีจี้เป็นมีดเล็กๆ เด็กเล็กจะถูกใส่กำไลเงินหรือกำไลทองคำ เพราะเชื่อว่าโลหะมีค่าจะช่วยไล่ผี ในเวลากลางคืน ครอบครัวที่มีหญิงตั้งครรภ์หรือเพิ่งคลอดลูก จะมีคนเฝ้ายามตลอดคืน โดยจุดโคมไฟหรือเทียนไว้ให้สว่าง เพราะกระสือกลัวแสงไฟ ถ้าเห็นแสงแปลกๆลอยมาใกล้บ้าน คนเฝ้ายามจะตีกระก่อ ตีกระทะ หรือตะโกนดังๆ เพื่อไล่ วิธีการไล่กระสือเมื่อมันเข้ามาในบ้านแล้วมีหลายแบบ วิธีแรกคือการใช้เสียงดัง เช่น ตีอ่างทอง ตีกระทะ เป่าแตร หรือตะโกนดังๆ เพราะกระสือกลัวเสียงดัง วิธีที่สองคือการฉีดน้ำใส่หรือโยนเกลือใส่ เชื่อว่าจะทำให้กระสือหนีไป การรักษาคนที่ถูกกระสือทำร้ายต้องใช้ความรู้เฉพาะของหมอผี หมอพื้นบ้านจะใช้สมุนไพรทำพิธีกรรมและอ่านคาถาเพื่อไล่ผี บางครั้งอาจต้องทำพิธีใหญ่โดยเชิญหมอผีหลายคนมาช่วยกันสำหรับการป้องกันกระหังจริงๆแล้วไม่ค่อยมีความจำเป็นมาก เพราะกระหังไม่ค่อยทำร้ายคน แต่หากไม่ต้องการให้มันรบกวน ก็ใช้วิธีเดียวกับการป้องกันกระสือ คือการจุดไฟทำเสียงดัง และใช้เครื่องรางของศักดิ์สิทธิ์ พิธีกรรมสำคัญที่เกี่ยวกับกระสือคือ พิธีผูกแขนหรือสู่ขวัญสำหรับหญิงตั้งครรภ์ซึ่งจะทำในเดือนที่ 7 ของการตั้งครรภ์โดยเชิญผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมาผูกแขนและให้พร เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากผี หลังคลอดลูกแล้วจะมีพิธีอยู่ไฟ ซึ่งแม่และลูกจะต้องอยู่ใกล้กองไฟตลอดเวลา เป็นระยะ 7-30 วัน ขึ้นอยู่กับประเพณีของแต่ละพื้นที่ นอกจากจะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นแล้ว ยังการป้องกันกระสือด้วย การทำน้ำมนต์ก็เป็นอีกวิธีป้องกันที่นิยม หมอผีจะอ่านคาถาใส่น้ำแล้วให้คนที่ต้องการความปลอดภัยไปดื่ม หรือนำไปพรมรอบบ้าน เชื่อว่าจะช่วยไล่ผีชั่วร้าย ในบางพื้นที่มีการทำพิธีเลี้ยงผีบ้านเป็นประจำทุกปี โดยจะเตรียมอาหารคาวหวานไปวางไว้ที่ศาลพระพรหมหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ผีดีช่วยปกป้องบ้านจากผีร้ายรวมทั้งกระสือและกระหัง วิธีการตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของกระสือมีหลายแบบ วิธีหนึ่งคือการดูว่าใครที่หายไปจากบ้านในเวลากลางคืน หรือใครที่นอนหลับลึกผิดปกติ บางครั้งอาจจะพบเศษอาหารติดที่ปากหรือเสื้อผ้า การใช้ผ้าที่กระสือเช็ดปากเป็นวิธีหาตัวที่มีประสิทธิภาพ เมื่อพบผ้าที่มีรอยเปื้อนแปลกๆ ให้นำไปต้มในน้ำเดือด กระสือจะรู้สึกเจ็บปากและต้องมาขอร้องให้หยุดทำให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ พิธีกรรมเรียกกระสือเป็นวิธีที่ใช้เมื่อต้องการหาความจริง โดยให้คนในหมู่บ้านมานั่งล้อมวงกัน แล้วให้หมอผีทำพิธีเรียกกระสือให้เข้าคนใดคนหนึ่ง เพื่อให้สารภาพความจริง การลงโทษคนที่เป็นเจ้าของกระสือในสมัยโบราณจะไม่รุนแรงมาก ส่วนใหญ่จะเป็นการขับไล่ออกจากหมู่บ้าน หรือให้ไปทำพิธีกรรมเพื่อขจัดผีออกจากตัว การประหารชีวิตไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะกฎหมายตราสามดวงห้ามไว้ พวกท่านคิดว่าพิธีกรรมเหล่านี้มีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงการปลอบใจทางจิตใจ มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ ความเชื่อและพิธีกรรมเหล่านี้สะท้อนถึงความเข้าใจของคนไทยโบราณ เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่การต่อสู้เพื่อทำลายล้างแต่เป็นการหาทางอยู่ร่วมกันอย่างสงบ การป้องกันและรับมือกับกระสือกระหังจึงไม่ใช่เรื่องของความเชื่อเท่านั้น แต่เป็นระบบการจัดการความเสี่ยงและการดูแลสุขภาพของชุมชนในยุคที่ยังไม่มีการแพทย์สมัยใหม่ ความรู้เหล่านี้ช่วยให้คนในชุมชนมีความปลอดภัยและความสบายใจในการดำเนินชีวิต
ตอนที่ 4 กระสือกระหังในยุคสมัยใหม่ จากความเชื่อสู่วัฒนธรรมป๊อป เมื่อเวลาผ่านไปและสังคมไทยเปลี่ยนแปลง ความเชื่อเรื่องกระสือและกระหังก็ปรับตัวไปตามยุคสมัย จากที่เคยเป็นความกลัวในชนบท กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปที่คนรุ่นใหม่รู้จัก ช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นักมนุษยวิทยาและนักวิชาการเริ่มศึกษาความเชื่อเรื่องผีไทยอย่างจริงจัง มีการบันทึกเรื่องเล่า สัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ และรวบรวมข้อมูลจากหลายภาค เพื่อหาความจริงเบื้องหลังตำนานเหล่านี้ ในปี 2516 ราชบัณฑิตยสถานได้ออกมาอธิบายว่า ความเชื่อเรื่องกระสือมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนไทยโบราณหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน การดูแลหญิงคลอด การเลี้ยงดูเด็ก และแม้กระทั่งการจัดการชุมชน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อสื่อมวลชนเข้ามามีบทบาท ในปี 2523 มีการสร้างภาพยนตร์เรื่องกระสือ ซึ่งเป็นหนังสยองขวัญที่นำเรื่องราวความเชื่อโบราณมาดัดแปลงให้เหมาะกับการชมในโรงภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้คนในเมืองใหญ่ได้รู้จักกับตำนานกระสือมากขึ้น แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดให้น่าตื่นเต้นและดราม่ามากขึ้น แต่ก็ช่วยให้ตำนานนี้ไม่ถูกลืม ต่อมาในปี
2542 มีภาพยนตร์เรื่องบางรักกรรม 2535 ที่มีฉากเกี่ยวกับกระสือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง และในปี 2562 ก็มีพี่มากพระโขนง ที่นำเรื่องผีไทยหลายประเภทมาผสมผสานกัน รวมทั้งกระสือด้วย การปรากฏในสื่อทำให้ภาพของกระสือเปลี่ยนไป จากผีที่น่ากลัวจริงๆในชนบท กลายเป็นตัวละครในความบันเทิง ที่บางครั้งดูน่ากลัว บางครั้งดูตลก ขึ้นอยู่กับแนวทางของผู้สร้าง ในยุคอินเทอร์เน็ต ความเชื่อเรื่องกระสือได้รับการแพร่กระจายในรูปแบบใหม่ มีการแชร์ภาพ คลิปวิดีโอ และเรื่องเล่าผ่านโซเชียลมีเดีย บางเรื่องเป็นเรื่องจริง บางเรื่องเป็นการสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ในปี 2562 เกิดข่าวใหญ่เมื่อมีผู้พบเห็นกระสือในหลายอำเภอของจังหวัดลพบุรี ข่าวแพร่กระจายทั่วประเทศผ่านสื่อออนไลน์ ก่อนจะถูกเฉลยในภายหลังว่าเป็นโจรที่สวมหน้ากากเพื่อขโมยไก่ของชาวบ้าน เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า แม้ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้า ความเชื่อเรื่องกระสือยังคงมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนไทย และยังสามารถสร้างความตื่นตระหนกได้ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ การศึกษาสมัยใหม่ มองว่าปรากฏการณ์ที่คนเรียกว่ากระสือ อาจเป็นการผสมผสานของหลายปัจจัย เช่น การมองเห็นดวงไฟในธรรมชาติ อาการทางจิตเวชของบางคน หรือการใช้เรื่องผีเป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคม ในชุมชนชนบทปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องกระสือยังคงอยู่ แต่ลดความรุนแรงลง คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่จะฟังเป็นเรื่องเล่า ไม่กลัวมากเหมือนรุ่นปู่ย่า แต่ก็ยังคงมีความระวัง การรับมือกับกระสือในยุคปัจจุบัน ผสมผสานระหว่างวิธีดั้งเดิมกับความรู้สมัยใหม่ หากมีอาการผิดปกติ คนจะไปหาหมอก่อน แต่ถ้าหมอรักษาไม่หาย อาจจะไปหาหมอผีเพิ่มเติม โรงพยาบาลในบางพื้นที่เข้าใจความเชื่อของชาวบ้าน จึงยอมให้มีการทำพิธีกรรม ควบคู่กับการรักษาทางการแพทย์ เพื่อให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีกำลังใจ ในด้านการท่องเที่ยว บางพื้นที่นำเรื่องกระสือมาเป็นจุดขาย มีการจัดทัวร์ดูผี เล่าเรื่องตำนาน และขายของที่ระลึกเกี่ยวกับผีไทย เป็นการแปลงความเชื่อให้เป็นทรัพยากรทางวัฒนธรรม ศิลปินและนักเขียนสมัยใหม่ ยังคงนำเรื่องกระสือมาสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นนิยาย การ์ตูน เกม หรือผลงานศิลปะทำให้ตำนานโบราณมีชีวิตใหม่ในรูปแบบที่หลากหลาย พวกท่านคิดว่าการที่เรื่องกระสือกลายเป็นความบันเทิงทำให้สูญเสียความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ หรือเป็นการช่วยอนุรักษ์ให้คนรุ่นใหม่รู้จัก มาแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการพบเห็นกระสือ เพื่อหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ทุกกรณี การมีอยู่ของกระสือและกระหังในสังคมไทยสมัยใหม่ สะท้อนความเป็นไทยที่ผสมผสานระหว่างความเชื่อโบราณกับความก้าวหน้า เป็นการแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยมีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวได้ ความเชื่อเรื่องกระสือกระหังจึงไม่ใช่เรื่องเล่าของอดีต แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตและเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เป็นกระจกสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย จากสังคมเกษตรกรรมสู่สังคมเมืองและยุคดิจิทัล ในอนาคต ตำนานกระสือกระหังอาจจะปรากฏในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มันจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยที่สำคัญต่อไป